สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ก้าว AUTO LIFT TECH ครับ วันนี้ผมอยู่ที่ศูนย์บริการ AUTO LIFT TECH นะครับ วันนี้ AUTO LIFT TECH จะมีซานต้ามาแจกของรางวัลให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ เป็นกล้องติดรถยนต์แล้วก็ฟิล์มกันรอยรถยนต์นะครับ คือจะบอกว่าจุมากจุใจมากวันนี้ เดี๋ยวเราไปตามหาซานต้าที่ออโต้กันว่า เขาอยู่ที่ไหน เขาจะแจกของรางวัลอะไร ไปครับ ไปดูกันว่าเนี่ยครับ AUTO LIFT TECH เข้ามานี่เลย โอ้โห ใหญ่มากครับ จะบอกว่าใหญ่มาก ดูครับดูครับ ทั้งศูนย์กล้อง ศูนย์แก๊สติดรถยนต์นะครับ ศูนย์เครื่องเสียงก็มาเต็มครับวันนี้ คือจะบอกว่างานล้นมาก แต่ซานต้าเราอยู่ไหนครับวันนี้ ผมว่าผมเห็นแล้ว เสื้อแดงๆ อันนี้อะไรเนี่ยทำอะไร แน่นมากครับ จะบอกว่าคิวที่นี่เขาแน่นมาก ผมเจอแล้ว ผมเจอซานต้าแล้วครับ นี่ครับซานต้าเรา
ใครครับคุณเป็นใครครับพอดีเพิ่งมาจากขั้วโลกเหนือครับยังไม่ชินอากาศเมืองไทย
สวัสดีเพื่อนๆหน่อยครับผม
ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับอ่าฟานต้านะครับ
ซานต้าอะไรครับ
ฟานต้าจาก AUTO LIFT TECH นะครับ
ถ้าทุกคนดูคลิป Live สดบ่อยๆน่าจะจำได้ครับ คนนี้เขาเขาน้องอุ้งอิงนะครับวันนี้ซานต้าอิงนะขอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับผมเพิ่งมาจากขั้วโลกเหนือครับ
โอเคครับโอเคเอาวันนี้มาแจกอะไรเพื่อนๆครับวันนี้
วันนี้นะฮะฟานต้าก็เอาของรางวัลมาฝากนะครับ
เฮ้ยของ
มาจากขั้วโลกเหนือหนาวมากเลยเนี่ย
ไหนมีอะไรบ้างบอกเพื่อนๆหน่อย
นี่นะฮะวันนี้นะครับเราจะมาแจกนี่ครับกล้องติดรถยนต์ ที วัน นะครับหนึ่งรางวัล
โอ้โห อันนี้แบบว่าโอ้โหตัวตัวตัวโหดด้วยตัวโหดด้วย
รางวัลใหญ่ล้วงก่อนกระเป๋าโดเรมอน
ดูครับดูครับดูของรางวัลเขา
แล้วก็มีนี่ครับฟิล์มกันรอยเบ้ามืออีกสิบรางวัล
ฟิล์มกันรอยรถยนต์
ใช่ครับฟิล์มกันรอยรถยนต์อีกสิบรางวัล
โอ้ยแจกเยอะแจกเยอะ
ใช่ครับ
แล้วคือเราจะทำอะไรวันนี้กติกาเล่นอะไรอ่ะ
ทีนี้นะวันนี้กติกาของเรานะครับเราก็จะมาให้ทายเลขท้ายสองตัวของรถในร้าน
อ่า
นะครับ ซานต้าละอ่าฟานต้าจะไม่แจกง่ายๆนะครับแต่ฟานต้าจะให้เล่นเกม
แล้วทำยังไงอะฮะต้องทำยังไง
นี่นะก็จะดูมาทายทะเบียนรถของป้ายคันนี้กัน
คันนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
อ๋อคันนี้ครับให้พิมพ์เลขมาเลยสองตัวท้าย
นี่ สองตัวท้ายพร้อมแจกนะครับพร้อมแจก
พิมพ์มาได้เลยครับพิมพ์มาได้เลย
ใช่ครับอันนี้ก็คือเราแจกเป็นฟิล์มกันรอยรถยนต์นะในจุดของเบ้ามือ
อ่ะ
เป็นสิบรางวัลนะฮะพร้อมกับกล้องแต่กล้องเนี่ยจะเป็นรางวัลใหญ่หน่อยนะครับกล้องเนี่ยให้ลูกค้าพิมพ์นะครับว่าเป็นเลขสองเอาเป็นสองตัวหน้าแล้วกันเนาะสองตัวหน้าพร้อมวงเล็บกล้อง ที วัน ที่เป็นรายการแรกนะครับให้เล่นสองอัน
อ่าเลือกเล่นได้เลย
โอเคไหมฮะ ถ้าเลขสองตัวท้ายทายทายถูกสองตัวท้ายแจกฟิล์มเบ้ามือ
โอเค
อ่าส่วนทายเลขสองตัวหน้าถูกต้องวงเล็บไปด้วยนะฮะว่าเลขสองตัวหน้ากล้อง ที วัน นะครับเราแจกนะครับถ้าเกิดใครทายถูกนะครับผม
คือพิมพ์เลขมาได้เลยครับตอนนี้
พิมพ์ได้เลยนะคันนี้นะคันนี้
คือพิมพ์มาได้เลย
ให้ทายนะครับ
เดี๋ยวเราจะเปิดช่วงท้ายคลิปแล้วกัน
ใช่ ขอขอสงวนสิทธิ์กับเจ้าของรถนะครับล้อเล่น <laughs> เผื่อเผื่อลูกค้าดูอยู่
อ่าทุกคน พิมพ์มาได้เลยครับพิมพ์เลขที่ใต้ใต้ Live มาได้เลย
ใช่ครับตอนนี้ก็อากาศหนาวมากเลยครับที่เมืองไทย โอเคนะอันนี้นะเราลองมาดูนะครับวันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของร้านนี่นี่นี่ถ่ายนะครับ
ไปแล้วหนึ่งคัน
ลูกค้ากำลังไปแล้วนะครับหนึ่งคัน
ส่งอีกหนึ่งคันครับวันนี้
นี่ครับ นี่ฮะมีแต่มาเจตตี้นะครับ
คือผมผมได้ยินมาว่าที่เนี่ยคิวเขาแน่นมากใครจะมาก่อนต้องจองล่วงหน้าเลยข้ามปีเลยทีเดียว
จองครับใช่ครับนนนน โบกให้หน่อย ออกนี่ได้ไหม
ที่นี่เขาทำอะไรบ้างครับ
นี่นะครับ ที่นี่นะครับเราก็จะมีระบบอ่าเป็นในส่วนของ แดมนะครับ interface
เริ่มจากส่วนแรกเลยดีกว่าเราไปดูส่วนแรกดีกว่า
จอ Android ประมาณนี้นะครับ
ทุกคนเข้ามาเนี่ยเขาจะได้เห็นเลยว่าเอ้ยที่นี่ทำอะไรบ้างเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนแรกนะครับ
คือ คนที่มาใช้บริการเขาจะได้รู้ไงว่าเอ้ยมันคืออะไรไหนผมขอดูหน่อยว่าที่เนี่ยเขาทำอะไรเห็นบอกว่าคิวแน่นคิวเยอะจังเลย
นี่นะคะในส่วนแรกนะครับเราก็จะทำในส่วนของประดับยนต์ นะครับเราจะมีตั้งแต่ลำโพงเครื่องเสียง
อ่ะ
นะครับทีวีดิจิตอลจอ Android นะครับ นี่พร้อมกับคันนี้เดี๋ยวอธิบายงานวันนี้ไปดีกว่าเป็นคันนะครับอันนี้เป็นรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับคันนี้อยากติดทีวีดิจิตอล
รถดูทีวีได้
ใช่ครับมีได้ครับโดยการที่เพิ่มกล่อง interface พร้อมกับใส่ทีวีดิจิตอลเพิ่มเข้าไปเนี่ยกำลังติดตั้งอยู่นะครับ นี่
คือ
เป็น บี เอ็ม นะครับ บี เอ็ม Benz บี เอ็ม เพิ่มได้หมดนะครับสำหรับฟังก์ชันทีวีดิจิตอลนะครับสามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ
มัน อ๋อ บี เอ็ม ก็ดูทีวีได้ด้วยในรถเลยโหมีรีโมทไหม
ใช่ครับ มีฮะมีรีโมทเหมือนทีวีบ้านเลยครับ
เฮ้ยมีรีโมทด้วยโอ้โหสุดสุด สุดครับสบายกันไปเลยครับเพื่อนๆคนไหนที่อยากดูทีวีนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับส่วนคันนี้นะก็ติดชุดใหญ่นะลูกค้ากำลังกลับบ้านแล้ว
อันนี้ทำอะไรบ้างครับคันนี้
คันนี้นะครับก็จะมีเป็นในส่วนของ อ่าฟิล์มกรองแสงนะครับ ติดฟิล์มกันรอยส่วนหัวนะครับ แล้วก็มี interface จอ Android จอเพดานนะครับ
คือจะบอกว่าที่นี่ ฟิล์มกรองแสงก็มีทำฟิล์มครบหมดเลย
นี่ นี่ครับป้ายแดง
ป้ายแดงอันนี้ทำอะไรครับคันนี้
ป้ายแดงคันนี้จะติดฟิล์มกรองแสงครับเห็นไหมยังไม่ได้ติดเลย
อ๋อจะบอกว่าป้ายแดงเยอะมากครับ
เพิ่งรับรถมาเลย
เพิ่งรับรถไปเลย
นะฟิล์มกรองแสงและอาจจะติดฟิล์มกันรอยด้วยนะครับตอนนี้พี่ตั้ม
โอ้โหครบครับครบจริงๆมาหมดครับคันนี้
พี่ตั้มกำลังขายอยู่นะครับ <laughs> ส่วนคันนี้นะ damp ทั้งคันนะครับ
แดมนี่คืออะไรครับ
damp นี่คือการสร้างห้องเสียงเพิ่มให้กับรถยนต์นะครับอันเนี้ยที่เราวิจัยกันเนี่ยคือสามารถ damp ได้ถึงสิบกว่าเดซิเบลเลย
โอ้ คือปกติรถมันจะเสียงดังใช่ไหมเวลาขับอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมภายในห้องผู้โดยสาร
ใช่ครับผม ใช่ครับแต่ถ้าติดแผ่น damp ตัวเนี้ย ก็คือจะช่วยลดเสียงของ ของตัวตัวรถนะฮะนี่อันนี้กำลังทำงานทำการติดตั้งอยู่นะครับคันนี้ลูกค้ามาไกลนะฮะจากสระแก้วนะครับ
คือผมได้ยินมาว่าเนี่ยเวลาดัมเข้าไปอย่างเงี้ยตามซุ้มล้อตามอะไรอย่างเงี้ย
เราจะเพิ่มพิเศษครับ
มัน
เราจะเสริมคือเนี่ยตัวเนี้ยปกติแผ่น damp เนี่ยถ้าสังเกตดูที่พื้นเนี่ยมันจะคนละลายอันนี้จะเป็นตัวที่หนาสี่มิล
อืม ครับผม
อ่าแต่ทีเนี้ยตรงช่วงซุ้มล้อลูกค้าเพิ่มพิเศษครับเป็นตัวรุ่นแอร์แอโร่นะฮะมันจะเป็นหนาขึ้นมาอีกเป็นแปดมิล พร้อมมาใส่แผ่นซับเสียงด้วยนะฮะแต่ว่ายังติดตั้งยังไม่เสร็จนะครับกำลังอยู่ในช่วงทำงาน
อ๋อ เขาบอกว่าติดไปแล้วภายในรถจะเงียบมาก
เงียบมากครับ
โอ้โหสำหรับใครที่สำหรับใครที่แบบว่าอยากเก็บเสียงภายในห้องผู้โดยสารนะครับ
ระวัง ใช่ครับ
นี่เลยแดมเลย
ใช่ฮะแล้วถ้ามานี่ฮะไปดูที่ช็อปฟิล์มของเรานะครับ
ผมมีฟิล์มด้วยที่นี่มีฟิล์มด้วยฟิล์มกันรอยรถยนต์ใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้นะฮะจะเป็น
โอ้ครบครับครบ
ในส่วนของที่เราแจกรางวัลกันเนาะขอทวนนิดนึงนะครับ
หนึ่งแชร์หนึ่งแชร์
หนึ่งแชร์ด้วยอย่าลืมแชร์ด้วยนะครับ
หนึ่งแชร์นะครับ
ถ้าเล่นเกมแล้วได้รางวัลน่ะไม่แชร์ไม่แจกนะครับ
งอนครับงอนเลย งอนเลยนะ
<laughs> ต้องแชร์ไลฟ์นี้ออกไปด้วยนะฮะ
หนึ่งแชร์นะครับ
ก็คือใช่ครับไลค์ด้วยแชร์ด้วยนะครับ
ทายเลขมาเลยครับผม
ใช่ก็คือกติกามีอย่างนี้นะครับทายเลขสองตัวหลังก็จะแจกเป็นฟิล์มกันรอยเบ้ามือแต่ในส่วนของรางวัลใหญ่ที่เป็นกล้องติดรถยนต์เนี่ยมูลค่า
โอเคครับ โอ้โห
สามพันเก้าร้อย บาทของซานต้าเนี่ย ให้ทายสองตัวหน้าพร้อมวงเล็บว่ากล้อง ที วัน ด้วยนะครับ
โอเค
เพราะถ้าไม่เขียนตามกติกาไม่แจกนะครับ
ทายถูกสองตัวหน้าได้กล้องด้วย
กล้องอันนี้รางวัลใหญ่ไง
โอนวันใหญ่ด้วย
อ่าแต่ว่าถ้าเป็นฟิล์มเบ้ามือสิบรางวัลเนี่ย เขียนเขียนเป็นเลขสองตัวท้ายพร้อมมาเขียนด้วยว่าฟิล์มเบ้ามือนะครับ
โอเค
โอเค
หนึ่งแชร์ครับแชร์ไปเลยครับใครอยากได้ของรางวัล
ใช่เดี๋ยวเราจะพิจารณาถ้าทายถูกนะฮะนี่
เดี๋ยวเราจะแรนดอมครับ
ใช่เราจะแรนดอมครับแต่ว่าที่สำคัญขาดไปไม่ได้ต้องกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์นะครับ
พิมพ์กันเข้ามาได้เลยพิมพ์เข้ามาได้เลย
<laughs> ใช่ครับผม
ดูครับวันนี้ลูกค้าก็
เยอะนะ
คือเราใครเข้ามาก็
นี่นี่นี่ เราจะไม่เข้าไปกวนช่างนะครับวันนี้อันนี้เป็นเบนซ์นะครับแรปใสกันรอยทั้งคัน
เฮ้ยตัวใหม่เลยนี่ตัวนี้
ใช่ครับเป็นรู้สึกจะเป็น ซี แอล เอส แต่จำรุ่นผิดไอเขา
เห็นเขาบอกว่าแรงมากเลยตัวนี้
<laughs> แรงมากครับตัวนี้ ตัวนี้แรงมากนะครับเป็น C ซี แอล เอส
อันนี้หุ้มฟิล์มทั้งคันเลย
ใช่ครับติดเสร็จแล้วรอส่งงานรอเก็บงานแล้ว
โอ้ใสมากดูดิแทบไม่แทบไม่รู้เลยว่า
เงาวับอ่ะ
ไม่รู้เลยว่าหุ้มฟิล์มไปแล้ว
ไม่รู้นะฮะดูไม่ออกว่าหุ้มฟิล์ม
แต่เงามากเลยอะ
ใช่ครับแล้วก็มาเจตตี้อีกแล้วนะครับ เรานี่เปิดโชว์รูมขายมาเจตตี้ได้เลยนะ
ป้ายแดงครับ
ตั้งแต่เดินมานี่จะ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 เจ็ดแปดคันแล้ว
ครับผม
อันนี้นะฮะจะติดเป็นฟิล์มใสกันรอยครับ
โหที่นี่เขาเยอะจริงๆแน่นจริงๆทั้งฟิล์มทั้ง
ใช่ครับเป็นฟิล์มใสกันรอยนะครับฟิล์มใสกันรอย
ทั้งฟิล์มทั้งกรองแสง
แล้วก็มี interface
interface
interface จอเพดานครับ นี่อันนี้นะครับเพราะฟิล์มกันรอยภายในด้วย
คันนี้ทำโอ้โหคันนี้ก็ชุดใหญ่เหมือนกัน
คันนี้ก็คือคันนี้ลูกค้าไปติดอุปกรณ์ใส่ของมา เลยแรปต้องเอาหัวปักเข้าไป นะฮะเดี๋ยวพามาดูเนี่ย
โอ้โห นี่นี่จะบอกว่าห้องทำนู่นทำนี่ของ AUTO LIFT TECH เยอะมากแต่ก็แน่นไปหมดทุกห้องเลยครับตอนนี้
ใช่ครับจนถึง หลังปีใหม่อะครับเจอกันอีกทีหนึ่ง
คือเห็นว่าผมเคยแบบว่าถามคนที่เขามาจองคิวเขาจองข้ามปีเลย นี่ก็จะเป็นฟิล์มกรองแสง
อันนี้ก็แรปแรปหัวเช่นกัน
อ๋ออันนี้ก็
คันนี้แรปหัวเช่นกัน
ติดฟิล์มกันรอยทั้งคันอ๋อชุดหัว
ใช่ interface จอเพดาน มาเจตี้ด้วย
อ๋อ interface นี่คืออะไรฮะ
interface ก็คือจอเดิมๆของรถลูกค้าครับ
อ่า
เพิ่มระบบ Android เข้าไปให้จอเดิม
อ๋อเล่น Android ได้ด้วย
ใช่ครับแล้วก็จะเป็นอุปกรณ์ตรงรุ่นไม่มีการตัดต่อสายไฟใดๆทั้งสิ้น
โห โหสุดยอดทำได้ด้วย
ครับ
แล้วก็จอเพดานนี่คือ
จอเพดานก็คือจอหลังขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วครับ ก็
เพิ่มจอปะ
ใช่เพราะรถ Majesty เนี่ยเป็นรถรุ่นเป็นรถคันใหญ่ นึกออกไหมฮะ
ครับผม
พอเป็นรถคันใหญ่เนี่ยก็จะประมาณว่าส่วนใหญ่เนี่ยผู้ใช้จะนั่งข้างหลังก็เลยต้องติดจอเพดานเพิ่ม
อ๋อ โอ้โห
ใช่ครับ
ดูกันเพลินทั้งครอบครัวเลย
ใช่ตั้งแต่เราทำมาตั้งแต่รถ Majesty เราทำมาน่าจะประมาณตุลาพฤศจิกาทำไปประมาณเกือบห้าสิบคันแล้วครับตอนนี้
โอ้โหสุดยอดมาจิตี้
ใช่ครับ
คือป้ายแดงอ่ะเนี่ยนี่ก็ป้ายแดง
แล้วขอขี้โม้คันนี้หน่อยนะฮะ
นี่เลยโอ้โหคันนี้สวยมาก
คันนี้นะครับเป็นพอสนะครับเป็นพอส เก้าเก้าเก้าหก
เห็นเขาบอกตัวนี้ตำนานเลยนะ
ใช่ครับเป็นตัวเก็บนะฮะซื้อเก็บ เจ้าของรถคันนี้เป็นลูกค้าประจำของทางร้านเราเองนะครับอันนี้เขาเอามาทำกับเราเนี่ยคันที่สี่แล้ว
โอ้โหสี่คันแล้ว
มีเฟอร์รารี่หนึ่งคัน เบนซ์ S-Class หนึ่งคัน แล้วก็คันที่สามเป็น ซี เอ็กซ์ ไฟว์ ตัวใหม่นะครับแล้วนี่คันที่สี่ฮะ อันนี้นะครับต้องขอขอบคุณลูกค้ามากอันนี้เคลือบเสร็จแล้วนะรอส่ง
ของก็ดีจริงๆอันนี้ติดฟิล์มทั้งคันเลย
ใช่ทั้งคันครับ
โอ้โหมองไม่ออกเลย
เห็นไหมว่าเงา
คือคุณสมบัติไอ้ฟิล์มตัวเนี้ยเพื่อนๆบางคนยังไม่รู้มันคือมันทำอะไรช่วยอะไร
เป็นฟิล์มกันรอยครับ เป็นฟิล์มกันรอยที่ เวลาลูกค้าได้รถมาเนี่ยส่วนใหญ่เพื่อนๆเนี่ยจะชอบไปเคลือบแก้วหรือว่า เคลือบสีอะไรประมาณเนี้ย
ครับผม
ตัวฟิล์มกันรอยตัวเนี้ยก็จะเป็นแผ่นฟิล์มครับก็คือช่วยกันรอย
อ่า
พวกนี้พร้อมกับมีเทคโนโลยีนะฮะเหมือนกับพวกเคลือบแก้วเลย เช่น hydrophobic hydrophobic คืออะไรเวลาที่น้ำหยดอะครับมันก็จะไหลเป็นเม็ดบัวเลย
อ๋อ อ๋อ
ก็จะเหมือนพวกเทคโนโลยีกับพวกเคลือบแก้วนะฮะที่สำคัญนะฮะตัวฟิล์มตัวนี้นะครับ ยังสามารถ self-healing ตัวเองได้ก็คือรถสีดำปกติถ้าคุณลูกค้าใช้เนี่ยไปขูดไปขีดไปอะไรต่างๆนานามันต้องเป็นรอยขนแมวถูกต้องไหมครับ
อ่าครับผม
อ่าทีเนี้ยตัวเนี้ย พอผมว่าเป็นรอยขนแมวขึ้นมาอย่างเงี้ยมันสามารถหายเองได้
เฮ้ยหายเองเลยเหรอ
เพราะว่าใช่มันพอมาโดนความร้อนมัน self-healing ตัวเองกลับมาเลย
มัน
ใช่
มันไม่ไม่เป็นรอยไม่เป็นเลยไม่เป็นรอยเลย
ใช่ครับใช่ครับและที่สำคัญสมมติถ้าลูกค้าไปขูดไปเฉี่ยวแรงๆเนี่ย ชนหรือมันอาจจะไม่ถึงผิวผิวรถของลูกค้าซึ่งสามารถปกป้องได้จริง
อืม
ยิ่งพวกเม็ดหินนะครับ
ครับ
เวลากระเด็นทีนึงโป๊ะเรียบร้อยรถแต่ถ้าอย่างนี้โดนฟิล์มก่อนไม่เข้าสีรถแน่นอน
อืม ผมได้ยินมาว่า เนื้อฟิล์มกับการเคลือบแก้วเนี่ยฟิล์มหนากว่าเคลือบแก้วจริงไหม
จริงครับ เคลือบแก้วเนี่ยถ้าเราไปดูนะครับมันก็จะมีอย่างอย่างมากเลยที่เคยเจอคือหนาห้าสิบไมครอน
ห้าสิบไมครอน
แต่ตัวฟิล์มตัวนี้หนาถึงหนึ่งร้อยแปดสิบไมครอน
โอ้โหต่างกันเยอะนะ
ต่างกัน สองสาม เท่านะครับ
ก็น่าจะพิจารณาได้จากการที่แบบใช้
ใช่ครับไปเดี๋ยวเรากลับไปที่รถนะฮะ
เอาไป อ่ะทวนเกมหน่อยมีอะไรบ้างเกม
ทวนเกมนะครับเอาลื่นนะครับตากล้องลื่น
โอ้โหตายแล้ว เอาไปทวนเกมเพื่อนๆกันหน่อยทำอะไรบ้าง
ทวนเกมนะครับทวนเกม
กติกา แน่นจริงๆครับโอ้โหของเขาแน่นจริง
นี่ฮะ คิดถึงพี่ตั้มมากนะครับ คิดพี่ตั้มไปขายของมา
เนี่ย ดูหัวฟูแล้วเนี่ยคือดูครับดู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 พี่ตั้มเรา
วันนี้อากาศหนาวนะครับหนาวจนเหงื่อแตกกันหมดเลย
อ่ะพี่ตั้มสวัสดีเพื่อนๆหน่อยครับ
อ๋อดีครับผม หัวฟูแล้วเซลล์หัวฟู
อันนี้นะครับเราก็จะมาทายแจกกิจกรรมนะครับก็จะมีทั้งหมดเดี๋ยวให้พี่ตั้มช่วยลุ้นแล้วกัน
<laughs> พี่ตั้ม
โอ้ยผมลุ้นสองตัวบนไม่ใช่
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ
เฮ้ย มันจะมีรางวัลเล็กนะฮะรางวัลเล็กย้ำก่อนนะกดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะรางวัลเล็กนะครับแจกสิบรางวัลเป็นฟิล์มเบ้ามือทายสองตัวท้ายนะครับแล้วก็เขียนระบุว่าสองตัวท้ายนะฮะหรือว่าถ้าเกิดใครพิมพ์ตัวเลขมาอย่างเดียวเราตีเป็นวางรางวัลเล็กหมดเลยนะ
อ่า
อันนี้มีกติกาว่าไงบ้างครับซานตาคลอส
โอเค ต้องกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
กดไลค์กดแชร์นี่คือได้รางวัลใหญ่
นะ ใช่ อ่ามันจะมีสองเกมให้เล่นก็คือสองตัวท้ายแจกฟิล์มเบ้ามือเป็นรางวัลเล็ก
ครับ
แต่ว่าถ้าทายสองตัวหน้าพร้อมวงเล็บกล้องทีวันนี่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 ตัวนี้
อ๋ออันนี้คือต้องไลค์กับแชร์ด้วยนะครับ
ใช่กติกาหลักๆคือต้องไลค์กับแชร์
โอ้ซานตาคลอสแจกของ
นี่
ซานตาคลอสแจกของ
สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ
โอ้อันนี้ใจดีมากเลย
พิมพ์เลขมาได้เลยครับพิมพ์เลขแล้วหนึ่งแชร์ครับผม
ใช่ ใช่ครับ
ติดติดให้ด้วยนะเนี่ย
ใช่
ติดให้เลยนะ
แต่ว่าของกล้องเนี่ยเราจะเอาเป็นสองตัวหน้า
อ่า
อ่า
อุ้ย
เนี่ยไหนไหนไหนพิธีกรลองไล่ดูให้หน่อยได้ไหมฮะว่ามีใครทายมาว่าอะไรบ้าง
ผมยังงงเลยเนี่ยเดี๋ยว
โอ้ก็มีอยู่นะตอนนี้มีคุณฉัตรเจ็ดสิบเก้ามีสิบเก้าคุณ พงศกร
เดี๋ยวผมขอขอทำความเข้าใจกติกาหน่อยคือถ้าเกิดผมอยากได้กล้อง ที วัน เนี่ยผมต้องพิมพ์สองตัวหน้าเลขเลขเลขสองตัวแล้วก็
ค่ะ สองตัวหน้า ทายสองตัวหน้า
อ่า
แล้วก็วงเล็บว่า ที หนึ่ง
อ่าเขียนว่ากล้องหรือทีหนึ่งก็ได้กล้องทีวันก็ได้
อ๋อ แต่ถ้าเกิดรางวัลเล็กก็คืออ๋อก็คือสอง
สองตัวหลังไงใช่ครับ
สองตัวหลังก็เป็นฟิล์มป้องกันรอยรถยนต์
อันนี้มันรางวัลใหญ่ต้องแปลกนิดนึง
โอเค
นี่นะฮะนี่
ตัวนี้จะบอกว่าพรีเมียมมากคือเคยเห็นแล้ว
แล้วถ้าผมอยากได้ทั้งสองรางวัลเลยเหรอครับ
ก็พิมพ์มาสองอันเลยครับแจกใจดีซานต้าแจก
โอเคก็ ก็แสดงว่าก็แสดงว่าต้องพิมพ์เอ่อเลขสองตัวแล้วก็ทีหนึ่งหนึ่งครั้ง
แต่มีกฎนะครับไม่ว่าคุณจะทายถูกหรือยังไงต้องกดไลค์และกดแชร์เท่านั้น
โอเค
ไม่ไลค์ไม่แชร์ซานต้าไม่แจกนะ
เฮ้ยซันต้าซันต้าใจ
แจกเยอะจริงครับแจกเยอะจริง
ซานต้าขนมาไกลจากอะไรนะมหาสมุทรขั้วโลกเหนือ
โอ้
แค่ฟิล์มแค่ฟิล์มกันรอยผมก็ติดใจผมก็ชอบแล้วเนี่ย
นี่นะฮะ
กันรอยเนี่ยฟิล์มกันรอยนะครับผม
นะครับสิบรางวัล
โอ้
กล้อง
กล้องนะครับกล้อง
เข้ามาติดที่นี่ได้เลยไหม
เข้ามาได้เลยซานต้าใจดีติดให้ด้วย
โอ้เข้ามาได้เลยครับนี่ครับ นี่ครับ
เฮ้ยซันต้าติดให้ด้วยนะวันนี้โอ้
ป๋ามาก
เขามีศูนย์
โห
ยังไม่ได้ถามเลย
บริการฟิล์มที่ รองรับแน่นอน
เนี่ยอ่ะ นี่นะครับ คันนี้แล้วกันเนาะให้เวลาอีกกี่นาทีดี
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
ตอนนี้ อีกสองนาทีแล้วกันตอนนี้เที่ยงแปดนาที
เอาสัก
โอเค
อีกสองนาทีนะครับใครจะทายรีบทาย
โอเคตื่นเต้นตื่นเต้น ตื่นเต้น
นะครับ
อ่า
ก่อนไปกินข้าวมารับรางวัลก่อนครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เราร้องเพลงคริสต์มาส
นี่
Jingle Bell Jingle Bell
วันนี้ครับวันนี้เข้ามาจริงๆครับวันนี้อย่าลืมนะครับผมทายเลขมาแล้วหนึ่งแชร์นะครับทุกคน
จริง เต้นนะต้องเต้นนะนะ
เต้นด้วยเหรอ
ใช่เดี๋ยวทำงานไม่คุ้มค่าตัวครับ
แจกจริงๆวันนี้แจกแจกเยอะแจกใหญ่จริงๆ
ใช่แจกนะฮะกล้อง ที วัน เฉลยสองตัวหน้านะครับพร้อมระบุด้วยนะครับว่าจะเล่นกล้องนะครับสองตัวหลังทายเป็นฟิล์มเบ้ามือนะครับ จะได้แตกต่างกันหน่อย
เพื่อนๆพิมพ์มาเยอะมากเลยตอนนี้เริ่มพิมพ์มาเยอะแล้ว
ไหนๆลองไล่หน่อยครับว่ามีใครทายเลขอะไรกันบ้าง
ยัง โอ้โห
พี่อยากไปดูให้พี่อยากไปดูให้
ซานต้าอยากรู้
คุณฉับ
เนี่ยต้องเต้น Jingle Bell
มีใครมาร่วมสนุกแล้วบ้างครับ
คนแรกครับคนนี้คนแรกฉัด
อ๋อคุณ คุณ คุณฉัดนะครับเจ็ดเก้าฮะกล้องยีหนึ่ง
เจ็ดเก้าครับเจ็ดเก้า
คุณเจตนะฮะหนึ่งเก้าครับ
หนึ่งเก้าครับหนึ่งเก้า
คุณพงศกรสี่เก้าครับโอ้ยเสียวมีคนใส่เลขเก้าทั้งเลยคุณ
สี่เก้าครับ นี่เราก็ยังไม่รู้นะว่าเลขอะไรบ้าง
อย่าลืมแชร์นะครับหนึ่งแชร์นะครับ
นี่คุณพงศกรนี่เล่นสองตัวหลังเลยนะหกเก้าครับโอ้โหชอบท่าหกเก้าเดี๋ยว
ไม่ใช่หวยนะครับทุกคนไม่ใช่หวยนะครับคือการเล่นเล่นเกมแจก
ใช่
คุณ
ของรางวัล
วชิราแปดเจ็ด คุณฉัดเจ็ดเก้าอีกรอบหนึ่งครับเลขนะสองตัวคุณสมพงษ์เก้าสาม
เอาเข้าไปครับ
คุณสัญชัยสิบเก้าฮะคุณสมพงษ์นี่
พิมพ์เลขมาครับพิมพ์เลขมาแล้วหนึ่งแชร์ด้วยนะครับ
สองตัวสองตัวท้ายแปดเก้า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ
คุณเทียนทวัฒน์สองหนึ่งฮะโอ้โห
เอามาพิมพ์กัน
เอาครับ
เอามาเลยครับเข้ามาร่วม
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตอนนี้กี่วินาทีแล้ว
เล่นเกมก็ได้โอ้ยมีเก้าเจ็ดไหม
อีกหนึ่งนาทีสุดท้ายนะครับอีกหนึ่งนาทีสุดท้าย
โอ้ยแจกเยอะด้วยวันนี้แจกเยอะ
Jingle Bell
มาครับวันนี้ซาน ต้าใจดีมาก
Merry Christmas นะครับวันนี้ซานต้าใจดีนะครับ แล้วก็ร้านเรานะครับเปิดวันสุดท้ายคือวันเสาร์นี้เนาะ
ใช่ครับ
เปิดอ่าตั้งแต่วันปิดตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าถึงวันที่ห้าเปิดทำงานวันที่หก
ใช่ครับแต่ต้องแจ้งก่อนว่าคิวเต็มแล้วนะครับเจอกันทีหลังปีใหม่เนาะสำหรับลูกค้าที่ไม่ได้จองคิวไว้ก็เดี๋ยวเจอกันหลังปีใหม่
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
แน่นจริงๆครับที่นี่จะบอกว่าแน่นจริงๆจองคิวกันข้ามปีเลยทีเดียว
ใช่ครับ Happy New Year
สองพันยี่สิบเจอกันอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
ก็ ใครอยาก มาใช้ศูนย์บริการประดับยนต์เราก็มีที่นี่
ใช่
ใครอยากมาใช้ศูนย์บริการติดฟิล์มรถยนต์
ใช่ครับ เราก็มีที่นี่
ที่นี่เราก็มี
ใช่ครับใคร
ใช่ครับ
ทั้งฟิล์ม
อยากมาติดกล้องหน้ารถยนต์
เราก็มี
เรามีนะที่นี่
ทั้งฟิล์มกรองแสงฟิล์มป้องกันรอยรถยนต์
ก็มีครับ
มีครบหมดเลยคือมาที่นี่มีครบจริงๆนะคือแบบ
มี ใช่ครับ
ถึงบอกว่าคิวเขาแน่นทั้งปีเลยครับใครอยากใครอยากจะไปใช้บริการก็
ใช่ครับ
จองคิวกันก่อนแล้วกัน
เอาละถึงเวลาอันสมควรแล้ว ตอนนี้ปิดนะปิดนะครับปิดแล้วนะครับ
แชร์แล้วครับด้วยอ๋อคุณฉัตรบอกว่าแชร์แล้วครับ
ใช่ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะให้โอกาสอยู่
ขยายเวลาไหม
ฮะ
ให้ให้โอกาสเพื่อนๆที่แบบอยากเข้ามาเล่นขยายเวลาอีกหน่อยไหม
อ่ะขยายเวลาอีก
อีกสักหน่อยไหมมาแล้วเนี่ยมาอีกแล้วสุวรรณเนี่ยคุณสุวรรณมาอีกแล้วพิมพ์มาทีหลังเนี่ยเห็นไหม
อ่าอ่าให้อีก
สักหน่อยแล้วกัน
เรานับแล้วกัน
สักหน่อยแล้วกัน
อีกหนึ่งนาทีสุดท้าย
หนึ่งนาทีครับมาครับผมแจกกล้องแจกฟิล์มกันรอยรถยนต์นะครับถ่ายเลขมาครับสองตัวหน้าเนี่ย
หนึ่งนาทีสุดท้าย หนึ่งนาทีสุดท้ายปิดจริงๆแล้วนะฮะ รางวัลใหญ่
รางวัลใหญ่
ต้องพิมพ์ด้วยนะครับว่าเลขสองตัวหน้าแล้วก็พิมพ์ว่ากล้อง
อ่า
อ่า
สองตัวหลังก็เป็นฟิล์มกันรอย
ใช่ครับ
โอ้ย
แอบดูด้วยเดี๋ยวมันหล่นทำไงเนี่ย
มามา มีแอบดูมีแอบดูก่อนด้วย
มีคนทายถูกไหมมีคนทายถูกไหม แอบดูให้หน่อยมีคนทายถูกหรือเปล่าเอ้ย
หนึ่งแชร์นะครับผมพิมพ์เลขมาแล้วหนึ่งแชร์นะครับ
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ แชร์ไปเนี่ยแชร์ไปจนถึงขั้วโลกเหนือเลยก็ได้นะครับ
พิมพ์เลขมาเลย พิมพ์เลขมาแล้วหนึ่งแชร์เลยนะครับผม
Happy New Year สองพันยี่สิบ นะครับผม
ทาน ครับ
สองพันยี่สิบ นะครับผม
สองพันยี่สิบ
มาครับมาเลยพิมพ์เลขกันมาได้เลย
เอาละเอาแล้วนะอีกสิบวินาทีสุดท้าย สิบ
เก้า
เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งปิดนะครับปิดนะฮะ
อ่ะมาลุ้นพร้อมๆกันเลย
ใช่ครับ มาลุ้นกันเลย
คุณวชิระ
เรียบร้อย
คุณวชิระพิมพ์มาเยอะมาก
จริง <laughs> เอาแล้วนะเราจะรางวัลเล็กก่อนสิบรางวัล
ได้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 
ยังพิมพ์ได้ครับยังไม่เปิดนะ
เดี๋ยวแอดมินที่ดูอยู่นะครับเดี๋ยวเตรียมตัวดูเลยนะว่าใครทายถูกสองตัวล่าง
เมื่อกี้พี่แอบใบ้ด้วยนะ ปีหน้าปีสองพันยี่สิบนะครับผมอ่าลองดูครับ
อ่ะ เอาสองเอาตัวเอาตัวแรกก่อน
โอ้ยมีพิมพ์มาด้วยมีพิมพ์มาด้วย
สองตัวหลังสองตัวหลังครับ ไปครับไปครับ
เฮ้ย
เลข
เลขหนึ่งมาก่อนครับ
หนึ่งนะครับ
มาครับยังเปิดไม่หมดครับ
อันนี้เลขหนึ่งมาแล้วนะครับ
ไม่ไม่ไม่เห็นนะ
สองตัวหน้ายังพิมพ์มาได้นะครับยังไม่เปิด
สอง อ้าว เลขหนึ่งนะครับ
สองตัวหลังน่าจะหมดสิทธิ์แล้วครับตอนนี้
หนึ่ง เลขหนึ่งนะอีกตัวหนึ่งเอาละเปิดแล้ว
หนึ่งแชร์นะครับพิมพ์
สองหนึ่งนะครับสองหนึ่ง
โอ้โห เมื่อกี้แบบใบ้นิดหนึ่งสองพันยี่สิบ
สองหนึ่งนะครับ ใครที่พิมพ์สองสองหนึ่งมาตอนนี้นะครับคุณได้แน่นอนครับสำหรับฟิล์มกันรอยเบ้ามือ
เอาแล้วเอาแล้ว
ใช่ครับ
สามารถทักแชททัก
หนึ่งแชร์นะครับ
inbox มาได้เลย
อย่าลืมหนึ่งแชร์นะครับพิมพ์เลขมาแล้วอย่าลืมหนึ่งแชร์นะ
ได้
นะอย่าลืมแชร์นะไปแชร์ย้อนหลังก็ได้ยังทัน
ครับ
<laughs> นี่นะฮะ ต่อไปเป็นรางวัลใหญ่นะครับนี่นะฮะที่เราแจกนี่
นี่นี่นี่
กล้องติดรถยนต์นะครับมูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ
โอ้โห
นี่กล้อง ที วัน เปิดอีกรอบนึง unbox หน่อย unbox
โอ้ยของดีเลยครับอันนี้
นี่เราแจกของดีนะครับรุ่นนี้ต่อ Wi-Fi ได้ด้วย
กล้องติดรถยนต์ Full เอช ดี นะครับ นี
ตัวนี้สวยมากพรีเมียมมากเลย
่ ต่อกับมือถือได้ด้วยนะฮะสมาร์ทโฟนนะครับนี่
สุดยอดครับ
อ่า มา หนึ่ง สองเอาเอาเปิดทีละตัวดีกว่าเดี๋ยวไม่ตื่นเต้น
แบบตีตัวดีกว่า
ปั๊บปั๊บเลขอะไรครับเลขสี่ครับ
เลขสี่ เลขสี่
อุ้ยจะหล่นแล้วว่ะสี่อ่ะ
เลขสี่
มีมีมีใครทายสี่มั้งแอดมินลุ้นให้หน่อย
เลขสี่
มีใครมั่งที่เล่นกล้องทีวันแล้วมีเลขสี่
มีแต่เลขเก้าอ่ะทุกคนชอบเลขเก้าหมดเลยอ่ะ
ไม่ ไม่มีครับผม
เก้ามัน เก้ามันผ่านไปแล้วครับปีสองพันสิบเก้าผ่าน
มีไหมเนี่ยเดี๋ยวไม่ได้แจกอยากแจก
ไม่มีไม่มี
ซานต้าอยากแจก
อ่าครับลุ้นต่อลุ้นต่อดีกว่ายังไม่มีนะครับแต่เลขหลังก็ไม่แน่นะครับตอนนี้
เลขหน้ามีไหมวันนี้เลขหน้า
เอาเลย
เลขสี่ครับสี่ เอาหนึ่งสองสามห้าสี่ครับ
โอ
โอ้้
ย
ย
โอ้โห
เลขสวยนะเนี่ย
เลขสวยนะห้าสี่มีไหม
ห้าสี่ โอ้ยถ้าเกิดใครที่พลาดก็เอาไว้ คลิปหน้าแล้วกันนะครับ Live สดคลิปหน้าเดี๋ยวเราไปไล่ไล่ดูครับไล่ดูแจกของรางวัลให้เพื่อนๆดีกว่าว่าใครพิมพ์เลขมาใกล้เคียง
ว่าใครได้บ้างนะครับ
ใช่ครับผมอ่ะ เดี๋ยวก่อนก่อน ก่อนปิด วันที่เท่าไหร่นะศูนย์บริการเราปิดวันที่
ศูนย์บริการเราปิดวันที่ ยี่สิบเก้า ครับ
ใช่ครับ
อ่ะก่อน
จนถึงวันที่ห้า
ใช่ครับ
เดี๋ยวก่อนที่ยี่สิบเก้า
เปิดเปิดวันจันทร์ที่หก
วันที่หก
อ่ะ
นะครับ
เดี๋ยวก่อนวันที่ยี่สิบเก้าใช่ไหมปิดนะเราก็เดี๋ยวจะมี Live แจกอีกรอบสุดท้าย final
อื ม
Final นะครับ
โอเคไหมซานต้าต้องถามซานต้าก่อน
เฮ้ยสบายมาก
โอ้โหซานต้าใจดีด้วย
แต่ฟานต้าต้องกลับขั้วโลกเหนือแล้วนะ วันแจกวันนั้นอาจจะเป็นคนอื่นมาแจกฟานต้าต้องไปแจกของขวัญทั่วโลกครับ
โอ้
อ๋อ
โอเคได้ครับ
ได้
อ่ะโอเค
โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบการ
โอเค
Live สดเพียงเท่านี้กระเป๋าหายไปไหนอ๋ออยู่นี่
กระเป๋าได้
กระเป๋าซานต้าอยู่นี่
โอเค ก็วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาร่วมกิจกรรมกับเรา เดี๋ยวเรามีแจกอีกรอบนะครับ มีแจกอีกรอบก็เตรียมตัวกันเนาะ เตรียมตัวดูนะครับ
สุขสันต์วันคริสต์มาสนะครับผม
Merry Christmas ครับ
เย
โอเค
้